อ้าวใครมา อะไรนะแม่ รถคือเจ้าของ เล็กๆคือกันบ่
เล็กๆเหมือนกัน
สวัสดีครับ มาแล้วจ้า
ตลกแกล้งตอกกระลอกกระแลกเฮ้ย
มาผู้เดียวตินั่น คนเดียวบ่นุ่น อ้าวสวัสดีนุ่นกับนุ่นมาหากันอีกแล้วครับเจอกันเมื่อไหร่บรรลัยเมื่อนั้นครับโอ้ เจอกันเมื่อไหร่หาเมื่อนั้น
ไม่ฮะ เกี่ยวแล้วแต่ไม่ได้ใส่เสื้อสีนี้
พร้อม
ข้าวมายัง
เตรียมกระเป๋ามาด้วยหนึ่งใบ
มันมีพอจะกินอยู่ ต้องกินข้าว
พี่โบจะใส่ได้ไหมเนี่ย
ถ้าใส่ไม่ได้อะเป๊ะดูจะบอกให้รู้ไหมสั่งใช้อะไรขนาดหนูสั่ง 4XL ให้แกมันยังใหญ่อันนี้สั่ง 8XL อะ
8XL โอ้โห
ก็เห็นว่าพี่โบอ้วนไง
โอ้โห
ตับเบลอสี
เจโบใส่ไม่ได้ เจโบใส่ไม่ได้
ใหญ่จ้า
มันใหญ่เกิน
ไม่รู้
นู่นใส่สองคน
เอาลองเข้าไปอยู่ในนั้นสองคนดูดิ เข้าได้ไหมสองคนน่ะ
ได้เอานุ่นเข้าไป
เอา
ไป เอาแขนใส่คนละข้าง
เออเอาแขน แขน เอาแขนด้วยแขน เออ ใกล้ๆกันยืนใกล้ๆกันหน่อย
เดี๋ยว
โอ้โห ใส่ได้สองคน
อะไรนะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนดีๆดีๆโน่นโน่นเอาแขนลงโน่น
8 เอง
ทำลายเจ๊โบเอาทำไมข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาว
เดี๋ยวมันมองไม่เห็นอันนี้
แขนยาว
เอาวางมือวางมือ
ทำไมข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาว
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนิ่งๆไว้นิ่งไว้ หนึ่งสอง เอากดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยหนึ่งสอง เออ
เห็นตัวเตี้ยตัวเนี้ย
แม่ดูอ่ะ
ข้างหลังข้างหลัง
โอ้โห ใส่สองคนได้เลย
แล้วนุ่นน้อยใส่เบอร์อะไร
ใส่เบอร์ M ไม่ใส่เบอร์ M
เออตัวเล็กเนาะเบอร์ M เนาะ
หนูก็ใส่ M
เนี่ยหนูจะ
อ้าวติดต่อสั่งได้นะครับทางช่องทางไหนบ้าง
ฟังแม่ได้บอก
นุ่นลูกสาวชาวนา
ฮะก้าวมาฟังแม่ได้บอกเสื้อ
นุ่นลูกสาวชาวนา
วันนี้
นะครับทั้งเพจทั้ง YouTube
เอามาให้สองคน
ทั้งเฟซส่วนตัวนะครับ
เปิดดูเจอ
เฟซส่วนตัวชื่ออะไรนะ
เฮ็ดบาปเราเด้อ
พัสดาปรับงูเหลือมเข้าไป
พัดสุดา
เฮ็ดบาปเราเด้อ
ปรับงูเหลือม
ปราบงูเหลือม
นู่นมันใหญ่มากเนาะ
โอ้ไม่รู้ก็ไซส์ใหญ่สุดก็พี่โบอ้วนใช่ไหมล่ะไซส์ใหญ่สุด
แกไม่ได้อ้วนขนาดนั้น <laughs> ดูสิ ใส่สองคนได้นี่เจ๊โบนี่ไม่ต้องพูดถึง
อย่าบอกเราไปใส่
เราไปสอมโทรศัพท์ อ่ะสั้นๆครับผม เดี๋ยววันนี้ จะเตรียมตัวไปไหนกันค่อย เจอกันอีกทีครับ